อยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วแม่นปะ
แม่นแม่น
ลาดหลุมแก้วเนาะป๊าดพี่น้องบ่าวยอดกายาก ให้มนุษย์ถ้ำเนาะมาเบิ่งมาเห็นกับตาเนาะและสิ่งสำคัญเมื่อนี้บ่าวยอดกาได้ถ่ายภาพบรรยากาศเนาะถนนที่บอกได้เลยว่าแม้แต่เศษฝุ่นเนาะก็ยังไม่มีนะอยู่ในประเทศไทยนี่คือต่างจังหวัดพี่น้องสองฟากทางเนาะก็จะเป็นต้นข้าวเนาะ
อืม
นี่คือประเทศไทยเขาจะเน้นสร้างเน้นพัฒนาเนาะแล้วแบบนี้ทุกคนก็สงสัยเนาะคนลาวสงสัยว่า แบบนี้เอาเงินที่ไหนมาสร้าง เงินภาษีนะพี่น้องเนาะไม่มีกองหลอนเข้าไปเคาะห้องนะประตูนะ
แม่น
เคาะห้องว่าก๊อกก๊อกก๊อกมาเก็บ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งแบบทางที่ ลึกลับที่สุดนะก็ยังมีถนนคอนกรีตนะ
โอ้ จอดรถได้ป่ะประตู
จอดไปได้ห้างกับขี่ไปเลย
โอ้ยพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนในชนบทนะพี่น้องนะ
อุ้ยปลาเข่าเนาะ
เนาะป่าข้าว
ออนซ่อนดิ
ถามว่าปทุมธานีเนี่ยไกลไหมจากกรุงเทพไม่ไกลนะพี่น้องแต่ว่าเขาก็จะเน้นปลูกข้าวเนาะประตูเนาะ
แม่น
คือจังหวัดปทุมธานีนี่ก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะ แต่ว่าก็ปลูกข้าวพี่น้องปลูกข้าว แต่ไม่ได้เจาะจงเรื่องนั้นนะ
แม่น
เจาะจงเรื่องถนนวันนี้พี่น้องเนาะ
บ่ยอดบ่ยอดนี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่
โอ้ อะไรประตู
นี่นี่นี่ถนนนี่
โอ้อันนี้เข้าไปได้ป่ะประตู
ได้ ลัดเอาไว้คุณก็ได้
เอ้ามันเป็นบ้านคนไหมนะ
เป็นเป็นบ้านคน
บ่อเงินยี่สิบสอง
โอ้โหถนนนี่แม่ สร้างใหม่ๆเลยเด้นี่
หนุนนี่นะ
อืม
ว้าวพี่น้องอันนี้อันนี้โบแมนบ่เจ้าของเฮือนประเทศเองประตู
บ่หนา
อันนี้นะโบแมนเนาะ
เป็นของ
มันเข้าบ้าน
เทศบาลเป็นของอบตเขานั่นแหละ
โบโบแมนนะเจ้าของเฮือนหลังใหญ่ๆนี่นี่
บ่หนา
โอ้ พี่น้องเนาะโอ้ย บอกยอดได้มาเห็นแล้วพี่น้องมาเห็นกับตาแล้ว
นี่เป็นทางของ ทางของน่าจะเป็นของอบตเขาสร้างให้นั่นแหละ
โอ้
ของเทศบาลของอบตเขา ทางเขาหมู่บ้านมึงที่ล่ะ
นี่ถนนเข้าหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ
แกมขนาดเนาะ
ถนนทุ่งนาเนาะ
เออ
ถนนทุ่งนาที่แรกบริษัทคิดว่าคนสร้างเองพี่น้องโบแมนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นงบของอบตเนาะเป็นงบของรัฐบาลแหละว่าแล้ว
ก็คือบ้านเฮาเด้เก็บเงินกันสร้างเอง
แม่นแหละสร้างเองได้เก็บเงินแล้วก็บ่ได้แม่นที่ว่า
อืม
มีมีเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ของเกี่ยวมาเฮ็ดให้ได้
แม่น
ก็ต้องออกแหงสร้างเองอย่างนี้ คือบ่ยอดนี่บ้านเมียบ่ยอดนะปีปีละสามแสนกีบนะ
อืม
ออกเงินกันสร้างแต่สองร้อยหลังคาเรือนนะ
โอ้
ถือว่าปีหนึ่งก็หลายร้อยล้านกีบ แล้วก็ถ้าบ่ยอดไม่ได้กลับบ้านนะบ่ดู ก็ต้อง เก็บรายวันอีกนะ
อืม
ไม่ได้ไปทำเรามาทำงานต้องเก็บรายวันอีก
อันนี้คือว่าถนนในหมู่บ้านนี่ก็ยังเป็นแบบ แบบคอนกรีตหมดเลย
คอนกรีตนะ
มีหอดถังขยะ
โอ้
หน้าบ้าน
อันนี้ถามว่าจะแม่นหมู่บ้านบ่บ่แม่นบ่ถูกเนาะ
คล้ายๆเป็นสวนเป็นนา
เออเป็นสวนเป็นสวนหมู่บ้านต้องหลายคือบ้านเฮานะ
แม่นแม่น
นะพี่น้องเนาะ
เขาอยู่ตามสวนตามนาเนาะ
ถนนคอนกรีตพี่น้องนี่แหละประเทศไทย ใครบอกว่าประเทศไทยไม่เจริญให้ไปเห็นกับตาเนาะ มนุษย์ถ้ำบอกว่าประเทศไทยไม่ต่าง กับสปปลาวเนาะ
เออเขาเขาเอาตัวอย่างมาเปรียบเทียบว่าไม่ต่างกับสปปลาวนี่เบิ่งที่ละต่างกันบ่
ถ้า เขาบ่เคยมาไอ้ประตู
เออเขาบ่เคยเห็นนี่นี่ขนาดชนบทแบบ
นี่บ่เคยเห็นนี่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 ซอยไปเก็บผักแวนนี่มาเบิ่งนี่ <laughs>
<laughs> ยังมีถนน
เออ
ดีๆเนาะ
ไม่ใช่ถนนในหมู่บ้านด้วยซ้ำเนี่ย
ไปเก็บผักแว่นไปหาปลานี่เบิ่งที่ละ
เออซอยไป แม่นไปสอนอีหวกนี่เห็นบ่น้องสอนอีหวกนี่
เออ เออ
นี่คือ ถนนนี่พี่น้องนี่เบิ่งนี่ ซอยเนาะไปเก็บผักแว่นพี่น้องเข้าใจ
หาดินแดงบ่มีเลย
ว้าวพี่น้องเนาะ
หาถนนขี้ตมบ่มีเลย
อยากให้ทุกคนได้มาเบิ่งมาได้สัมผัสพี่น้องเนาะนี่พี่น้องทุ่งนาเนาะยังมีทุ่งนาอยู่เนาะนี่เนี่ยถนนทุ่งนาจริงๆนะ
อืม
ถนนทุ่งนาเนาะ ในประเทศไทยพี่น้อง คือแบบนี้กับบริออกเงินสร้างเองทั้งหมดเนาะประตูเนาะ
สุดยอด บ่แล้วเขาเป็นงบประมาณของ เทศบาลหรืออบตต่างหากเด้เขาสร้างให้
อ๋อ
ชุมชนชาวบ้านนะได้สัญจร
คือทุกพื้นที่ก็จะมีไล่ถนนดินแดงแล้วว่าจะเนาะประตูเนาะ
อืมแม่นแม่น บ่มีแล้วถนนดินแดง
อ๋อทางไหนน้อยแบบนี้ก็ยังมี
ยิ่งจังหวัดที่เจริญเนี่ยบ่มีหาบ่มีเลยถนนดินแดง
ลาดยางพี่น้องเนาะ ซอยน้อยๆนี่ก็ลาดยาง
เขาเป็นงบอบจงบจังหวัดมานะแต่ละจังหวัดนะเขาก็สิสร้างถนนหนทาง
โอ้พี่น้องถนนไปสวนกล้วย
เออนี่ถนนไปสวนกล้วย
เออ ถนนไปสวนกล้วยเนาะถนนไปทุ่งนาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจน ถ้าประตูบอกว่าหมู่บ้านน่าจะไม่ใช่เท่าไหร่นะเพราะว่า มันไม่ได้เยอะเนาะ
บ้านแบบห่างๆนะ
แม่นมันเป็นห่างๆพี่น้องเบิ่ง วันนี้บรรยากาศถ่ายเนาะในหลายคลิปเพื่อให้พี่ๆได้น้องได้เบิ่งกันเนาะ กับความเจริญนะ นี่แหละความเจริญเนาะ เข้ามาพี่น้องเนาะ ความเจริญเข้ามานะ
บรรยากาศแบบ
แต่ก็ภาพบรรยากาศเก่าๆเขาเก็บรักษา
ทุ่งนา
ทุ่งนาเนาะ
เขียวขจีเนาะ
เขา ถ้าคนไทยถ้าคนไหนทำนาเนี่ยไม่ใช่ว่าคนจนนะ คนไทยทำนาเนี่ยทำเนี่ย
ทำตลอดปีเลยนี่
รายได้เยอะพี่น้อง
แม่นแม่น
อ๋อรถอีแตนบ่ถูก รถอีแตน
รถสูบน้ำบ่
อ๋อเขาไว้สูบน้ำแต่เพิ่นปะไปเลยเนาะตากฝนเนาะ
ปะไปเลย ปะถิ่มไปเลยเนาะ
นี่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 ประตูนี่
นี่เออนี่นี่
เออรถอีแตนนะ
ปะถิ่มไปเลยบ่มีคนลักเด้
โอ้บ่มีคนหลักแล้วก็บ่ยันเพอีกเนาะ
บ่
ว้าวนี่ตัวความรวยของเพิ่นพี่น้อง
เออ อยู่บ้านเฮานี่หาซื้อเทื่อสิได้แต่ละคันแม่นบ่เอาไปไถนานี่โอ้ยดีใจว่าซั่นได้คันหนึ่งเนาะ
แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้วอีกแล้วโอ
คุณก็จอดถิ่มแซวซะอยู่
้ จอดทีมแซ่บซ่าอีกเนาะ
<laughs>
โอ้โอ้ประตูมาอีกแล้วประตูมา
เออ จอดถิ่มเลย
นี่นี่โอ้จอดทิ่มแบบนี้เลย
เออเป็นสนิมเกอะ
เพิ่นบ่ย่านเสียเงินบ่ประตูแบบนี้นะเพิ่นรวยแล้วเนาะ
รวยแล้ว
มันรวยแล้วอันนี้อันนี้ถนนดินแดงประตู
เออเป็นถนนอันนี้ ถนนส่วนบุคคลนอกนั้น
อ๋อถนนสมควร
เขาสร้างเองอ่ะนะ ซื้อหินซื้อหยังไปลง
เนาะถนนไปสวนกล้วยถนนไปทุ่งนาพี่น้อง
เออ
โอ้นี่ถนนไปหาป่าเห็นบ่เพิ่นไปหาป่าเห็น
อืม
ถนนไปหาป่าถนนไปสอนอีหัวพี่น้อง
หาหัวหาเฮ็ด
นี่รถรถหรูบ่นี่รถแบบนี้นี่บ่ตู
รู้เติบเลยนี่
หรูเติบเลยเนาะประมาณจักล้านจำเนี่ยบ่ตู
โอ้บ่แน่ใจเด้อเรื่องราคานี่บ่รู้เพื่อน
แต่น่าจะหลายล้านแหละนะ
อืม
โอ้ตามซอยนะพี่น้องนะตามซอยก็จะเห็นเนาะเห็นได้แต่ความแตกต่างจากบ้านเรามากนะจากบ้านบ่ยอด
บ่มีลมบ่มีบ่อเลยเนาะ
แม่นนี่คือถนนที่แท้จริง
ทางเขาปลากล้วย ทางเขาไปเก็บกล้วยไปเก็บผักแว่นเนาะบ้านเฮานั่น
แม่นแม่นแม่นแบบนี้
มีบ่แนวนี้ก็มีโอ้โหสุดยอดเลย
ทางไปเก็บผักแว่นนะพี่น้องเนาะทางแหวะนั้น
อืม
เก็บผักแว่นเก็บผักอีฮีนแหละกันบ้านเฮานะไป
อืมเก็บผักพาย
แม่นอยู่ทุ่งนานี่พี่น้องนี่แบบนี้ทุ่งนาแบบนี้นะไปเก็บผักอีฮีนแหละนะ
<laughs> นี่คือทางไปเก็บผักพายผักอีฮีนของเมืองไทยนะพี่น้อง
หลายคนก็สงสัยนะผักอีฮีนมันก็มันมันมีบ่อยู่ประเทศไทยนะ
เออ มี
ประเทศไทยแถว
ใบยาวๆนั่นแม่นบ่
พักพักยังประเทศไทย
ผักอีฮีนคือกันเด้
อ๋อแต่แต่
ทางภาคอีสานเอิ้นผักอีฮีน
มันเป็นแบบว่าแบบว่าอาหารการกินแบบท้องถิ่นเนาะเป็นผักแบบท้องถิ่นท้องถิ่น
อืม เอากินกับป่นเด้
โอ
แซ่บ้
บ่าวตู่เพิ่นก็ฮู้ผักอีฮีนด้วยเนาะ
ผักอีฮีนผักพายผักอีฮีนเนาะ
นี่ถนนอาจจะไม่ได้สวยมากไม่ได้ว้าวมากนะแต่ว่ามันเป็นถนนทุ่งนาพี่น้องเนาะนี่นี่เห็นบ่นี่นี่หลักฐานนี่เพิ่นเกี่ยวเข้านี่พี่น้องนี่อ๋อถ้าเราได้เจอเนาะประตูเนาะถ้าได้เจอไอ้รถเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่น อืม
น่าจะดีมากๆนะ
เอามาบ่ถูกช่วงเขาเกี่ยวไปแล้วก็มี
อ่ะโอกาสหน้าผมจะชวนประตูมาอีกแล้วผมจะติดใจโอ้รถเกี่ยวข้าวไปน้องไง
โอ้นี่ดิรถเกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าว
โอ้บ้านคนรวยนี่เห็นบ่มีรถทุกอย่างรถสิบล้อรถเกี่ยวข้าว
พี่น้องเนาะทุ่งนาพี่น้องเนาะเขียวชอุ่มเขียวขจีหลายคนก็สงสัยโอ้ยถนนก็บ่ได้ดีบ่ได้หรูหราขนาดนั้นก็แม่นถ้าหากว่ามันอยู่ในเมืองนะพี่น้องแต่นี้มันอยู่ใน
มันอยู่ในชนบทเนาะต่างจังหวัด
อยู่ในชน ทุ่งนานี่แหละทุ่งนาถนนคือว่าอะไรพี่น้องถนนไปเก็บผักอีหิน
เออผักอีฮีน
เออเก็บผักแว่นนะ
เก็บผักพายผักแว่น
ถนนไปหาป่าเนาะบ่าวตู่เนาะ โอ้ ถึงจะบ้านนอกชนบทชำใดนะเพื่อน แต่ในประเทศไทยก็ไม่มีถนนดินแดง อันนี้ประตู
อื้อหือนี่เห็นบ่
โอ้
โอ้โห นี่เป็นเชื่อมทางทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน
อ๋อถ้าหากว่าถนนเส้นหลักเนาะของหมู่บ้านก็จะแบบนี้เนาะประตูเนาะ
อ่า แม่นนี่ถือว่า โอ้ปลูกผักกระเดาไว้กินพร้อมเด้
อ๋อผักกระเดาดีเนาะเนี่ย
แม่น
อ๋อกินกับข้อยป่าเนาะ
เนาะ
ข้อยป่านะ
ก้อยปลา
ลาบแล้วเนาะประตู
ลาบ
โอ้ป่าปลากายเนาะปลาตองนะสมมติว่าเนาะอ๋อ
แม่น ลาบเหนียวลาบแหลว
อืมที่เด้อ ถนนพี่น้อง แบบว่าบ้านเฮาก็บ่ได้ไกลนะคือบ้านบ่ยอดนี่บ่ตูก็บ่ได้ไกลจากประเทศไทยแต่ว่าข้ามมาเนี่ยมันสิแบบว่า
อ่า คนละคนละแนวเลยบ่
เออมันสิแบบว่าคล้ายๆว่าหลุดมาอีกโลกหนึ่งกันเลยทีเดียวเนาะแบบว่า
คนละแบบ
ถึงแบบว่าเฮาข้ามมิติมานะบ่ตู
ว่าง่ายๆว่านรกกับสวรรค์
<laughs> โอ้ว่าถึงว่าขนาดนั้นเลยบ่ถึงว่านรกกับสวรรค์
<laughs> โอ้ โอ้โอ้คันขามไม่พุ่นตกนรกเด้
<laughs> มันเป็นจังได
เอามันก็แบบ ย้อนยุคกันไหมแบบ
ย้อนยุคเนาะ
เออ
อืมพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องถ้าถนนเส้นหลักก็คือมันจะสวยงามแบบนี้เองนะพี่น้องนะ
อืม
เขา สร้างได้มาตรฐาน ทำให้เรา
นี่ขนาดแบบสามแยกเขาจังเป็นวงเวียนน่ะเอาคิดเบิ่ง
โอ้ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะประตูเนาะ
เนี่ย ถนนบ้านนอกอะเนี่ย
ถนนบ้านนอกนะพี่น้องเนาะ ถนนบ้านนอกพี่น้อง
อืมสุดยอดเลย
ว้าว
เป็นวงเวียนเสยล่ะอ้าว <laughs> โอ้โหนะครับผม
ทุ่งนา บ่เจ้ายังค้างคาใจอยู่บ่เจ้าอยากลงถ่ายทุ่งนา สักคลิปหนึ่งมาดู เนาะได้บ่บ่ดู
เดี๋ยวไปหาทุ่งนาผมแล้ว
เนาะ สักคลิปหนึ่งนะพี่น้อง อ๋อก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องสีก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอีพีหน้าเจอกันใหม่พี่น้องสวัสดีคร
โอเคนะครับ ครับผม ครับเจอกันใหม่อีพีหน้าสวัสดีครัับ
บ